ดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูสถานการณ์ความรักนะคะ ให้กับคนโสด ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เราจะไปดูนะคะ เช็ค Energy ให้กับชาวธาตุน้ำกันนะสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง Ten of Pentacles Eight of Swords Ten of Cups Jade Tower เอาละในเรื่องของคนโสดนะคะ Energy ของคุณในช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่า คุณอาจจะเคยจบกับความรัก ครั้งเก่าๆนะคะ อย่างที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว นะ คุณอาจจะมีในเรื่องราวต่างๆ และต่อไปนี้คือคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลง Energy นะคะ คนที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรัก ความรักพังทลาย ทำอะไรกับความรักไม่ได้นะคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง แล้วก็รู้สึกอึดอัดกับเรื่องราวของความรักต่างๆ ปัญหานี้กำลังจะจบสิ้นไปนะคะ แล้วก็ จะมีในเรื่องของ พลังงานนะคะของความสดชื่นสมหวังในเรื่องของความรักเข้ามา 10 เหรียญ 10 ถ้วย ทั้งหมดนี้จะมาเยียวยาคุณนะคะ ใครที่เคยมี ปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าไม่สามารถปลดล็อกตัวเองนะคะ กับการที่จะมีความสุขกับเรื่องราวของความรักได้นะ ต่อไปนี้คุณจะมี energy ที่จะมีความสุข แล้วก็เป็นความสุขอย่างเต็มที่นะคะ นั่นก็คือ 10 เต็ม 10 เลยทีเดียว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะไปดูนะคะว่า energy ของเขาคนนั้นคนที่จะเข้ามานะคะเป็นคู่ คือคนที่จะเข้ามาในชีวิตของธาตุน้ำเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะคะ นี่ก็คือ Ace of Wands ก็เป็น energy ใหม่ๆนะคะ energy ของคนที่มีเสน่ห์ มี passion มีความเป็นธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะ Five of Wands Two of Swords คนนี้อาจจะเคย มีเรื่องของ ความขัดแย้งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักมานะ มีปัญหาวุ่นวายในชีวิต ต่างๆ ที่ทำให้เขาที่จะต้องตัดสินใจเลือก ในตอนนี้เนี่ย ตัวตนของเขานะคะ จากความวุ่นวายสับสนต่างๆ ตัวตนของเขากำลังพัฒนากำลังแบบว่า มีการประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ เขาเนี่ยจะไปโฟกัสนะคะในเรื่องราวของการงานการเงิน แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จมากๆเลย กลายเป็น The Empress สิ่งที่เขาคาดหวังนะคะ 1 ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะคาดหวังใครคนหนึ่งที่จะมาเป็นภรรยาเป็นแม่ของลูกอย่างสมบูรณ์แบบ และถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็คือเขาคาดหวังนะคะในเรื่องของ การที่เขาจะเป็นภรรยาที่ดีนะคะแล้วก็การมีลูกการมีครอบครัวนั่นเองนะคะ The Hierophant มี ความเป็นพฤษภเข้ามานะ ตรงนี้เนี่ยก็คือตัวตนของเขานะคะตัวตนของเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีนะแล้วก็แบบเหมือน บริหารจัดการชีวิตได้ดีนะคะหรือหลังจาก เกิดเรื่องวุ่นวายในชีวิตของเขาแล้วเนี่ยเขาก็แบบเหมือนหันหน้าเข้าสู่การเรียนรู้นะคะการพัฒนาตัวเองนะคะหรือว่าบางคนก็ศึกษาในเรื่องของ จิตวิญญาณหรือว่าธรรมะหรืออะไรแบบนั้นนะคะก็ทำให้เขาเนี่ยมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ ในเรื่องหน้าที่การงานเขาก็ประสบความสำเร็จ เหมือนกับว่า <coughs> อาชีพการงานที่เขาทำอยู่เนี่ยนะคะก็เป็นอาชีพที่แบบว่าเป็นที่ยอมรับนะหรือว่าเป็นที่นับหน้าถือตาของคนในสังคมอะไรแบบนี้ด้วยนะคะคนคนนี้เนี่ยคือนอกที่จะจิตใจดีแล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนมีความโรแมนติกนะคะมีในเรื่องของ passion อยู่ในตัวเองตอนนี้เขาอาจจะเริ่มที่จะอยาก ทำ ลงมือทำกิจการอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าในเรื่องของ การที่ อยากที่จะประสบความสำเร็จต่างๆนั่นเองใน energy ของเขาเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า สถานการณ์ความรักของธาตุน้ำนะคะสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรอันนี้ก็จะมีผลนะคะในช่วง3เดือนหลังจากที่คุณได้เข้ามาดูคลิปนั่นเอง Nine of Pentacles อันนี้ก็เป็น energy นะคะที่แบบ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะด้วย energy ของความเป็นคนโสดนี่แหละ นะคะก็ เน้นในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะการงานการเงินอะไรแบบนี้นะเรียกว่า ค่อนข้างที่จะอยู่ตัวแล้วในตอนนี้นะคะเรียกว่า กำลังที่จะมีพร้อมทุกอย่างแล้ว การงานดีการเงินดีแล้วก็มีความสุขกับตัวเองมีความสุขอยู่กับสิ่งรอบข้างต่างๆนานานะคะแต่ว่ามันก็มีส่วนที่ขาดหายไปหนึ่ง ใช่ไหมคะนั่นก็คือ9เหรียญมันยังไม่ครบ10เหรียญจริงๆแล้ว คนเราก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขนะถ้าหากว่า ไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องของว่าจะต้องมีครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมอะไรแบบนั้นนะคะแต่ธาตุน้ำเองมีความรู้สึกว่าเป็นคนที่รักครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันอาจจะเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะในตอนนี้นะคะนั่นก็คือ10เหรียญความเป็นครอบครัวนั่นเองโอ้และนี่ก็คือ The Star นะคะนี่คือไพ่ แห่งคนโสดที่แท้ทรูนะคะทั้งสอง ใบนี้นะคะ มันเป็น ไพ่ที่บ่งบอกถึงตัวตนของคุณนะคะบ่งบอกถึงความมีเสน่ห์นะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนโสดอยู่นะตอนนี้แต่ว่าความมีออร่าความเฉิดฉายของคุณน่ะ เหมือนกับดาวที่เปล่งประกายส่องแสงอยู่บนท้องฟ้านะคะเหมือนกับว่าใครๆก็มองมาแล้วก็รู้สึกชื่นชมในตัวคุณนะคะชื่นชมในความสามารถ หรือว่าชื่นชมในภาพลักษณ์นะคะชื่นชมใน สิ่งที่โดดเด่นออกมาจากตัวคุณก็ตามเขาอาจจะไม่ได้บอกให้คุณรู้แต่ว่าเขาก็ชื่นชม ในความโดดเด่นความสง่างามของคุณนั่นเองนะคะตอนนี้ก็เหมือนกับว่าธาตุน้ำนะคะได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองบางคนก็มีการ healing เยียวยาตัวเองนะคะจากความสัมพันธ์ที่แบบเคยจบลงไปอะไรแบบนั้นนะคะเรียกว่าโสดอย่างมีความสุขนะคะสวยขึ้นหล่อขึ้นนะบางคนก็อาจจะไปปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมอะไรหรือว่า ทำ ตกแต่งอะไรใหม่นะคะทำศัลยกรรมหรือว่า modify อะไรใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยเช่นกัน ก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะแบบรอคอยนะรอคอยว่าที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ใช่จริงๆนะคะสามไม้เนี่ยเป็นไพ่แห่งการรอคอยอย่าง หวังว่าสักวันหนึ่งอะเราจะต้องมีคนที่ใช่ จะต้องมีคนที่ เดินไปด้วยกันได้นะคะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเราอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าตอนนี้ จริงๆแล้วคุณก็คือ กำลังที่จะ move on นะคะหรือบางคนก็ move on ได้แล้วก็ตามนะจากสิ่งเก่าๆนะคะบางคนก็มีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาอะไรแบบนี้นะคุณอาจจะเกี่ยวข้องนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยเขาอาจจะอยู่แบบ ไกลจากคุณนะคะหรือว่าต่างถิ่นต่างแดนอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ในตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า โอเคเราก็อยู่ได้นะแต่เราก็ยังแบบเหมือนรอคนที่ใช่แต่ทีนี้เนี่ยก็มีคนเข้ามานะคะสี่ถ้วย มีคนเข้ามาแต่ทีนี้มันจะเป็นการที่แบบว่าคนที่เข้ามา เราก็ไม่ค่อยจะถูกใจ นะคะหรือว่าคนที่เราชอบเขาอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะยังไม่สนใจเราหรืออะไรแบบนั้นนะคะมันก็เลยแบบยังหาจุดแมทจุดลงตัวกันไม่ค่อยได้นั่นเอง นะคะ คุณก็เลยแบบมา โฟกัสตัวเองมากขึ้นนะ ทำสิ่งต่างๆ ที่จะให้ความยุติธรรมกับตัวเอง นะคะนั่นก็คือสิ่งที่จะให้ความสำเร็จกับตัวเองสิ่งที่จะทำให้ตัวเองนั้นนะคะมีคุณค่ามากขึ้นก็ตามคุณมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจบางอย่างนะคะนี่มี energy ของตุล เข้ามาด้วยนะคะแล้วก็กุม สิ่งที่คุณตัดสินใจที่จะทำนะคะ นั่นก็คือการที่คุณจะ เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ คุณจะต้องเหมือนคุณตัดสินใจอะว่า โอเคในตอนเนี้ย ถ้าเราจะดึงดูดคนที่ใช่จริงๆสำหรับเราเข้ามานะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะ ไม่ใช่บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะได้รู้ว่าอันนั้นเป็นในเรื่องของ บางทีเราก็ ไม่ได้อะไรล่ะ สแกนคนนะคะ ที่จะเข้ามาให้มาอยู่ในชีวิตเรา มันก็เลยเหมือนผิดฝาผิดตัวไปนะคะ ในตอนนี้เหมือนกับคุณน่ะ <coughs> ได้รู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆนะคะ คุณพัฒนาตัวเองจากเดิมอะจากจุดเดิม ขึ้นมาสู่จุดที่สูงสุดเลย นะคะ ในการที่จะใช้เวลาที่ผ่านมาขึ้นมาเป็นถึงระดับ The Empress แล้ว นะคะ บางทีคุณก็ได้ เห็นถึงความสำเร็จที่จับต้องได้ การประสบความสำเร็จต่างๆ ในเรื่องหน้าที่การงาน นะคะ ในเรื่องของบางทีก็เข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ ที่มีความสุขมากขึ้น อุดมสมบูรณ์มากขึ้น หรือสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอันใกล้นั่นเองนะคะ การที่คุณเนี่ย จะเหมือนกับ เป็นที่ยอมรับนะคะว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะมีคุณค่ามากๆ และนี่ก็คือสิ่งที่ หลายๆคนอยากที่จะเข้ามาหาคุณ Seven of Wands มีหลายคน เหมือนเป็นการแข่งขันที่จะเข้ามาหาคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะต้องมีมากกว่า1คน นะคะ ที่เขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องแข่งกัน เพื่อที่จะเอาชนะหัวใจคุณ หรือว่าได้ใจนะคะ ได้คุณไปครอบครองอะไรแบบนั้น เพราะว่าตอนนี้คุณดูสูงส่งโดดเด่นเป็นสง่า มากๆเลยนะ จนเขามีความรู้สึกว่าเอ้ย เขาก็ต้อง เรียนรู้ เขาก็ต้องต่อสู้ต่างๆเหมือนกันนะคะ หรือว่า ทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยเท่าเทียมกับคุณ ทำยังไงให้ตัวเองคู่ควรสมคุณค่ากับคุณอะไรแบบนั้นนะคะ เขาจะพยายามที่จะต่อสู้ฟันฝ่าเพื่อที่จะเอาชนะ หัวใจคุณให้ได้นั่นเองนะคะ คุณก็มีคนอยู่ในใจ ประมาณว่าคนที่คุณรอเนี่ยจะต้องจุดประกาย passion ในตัวคุณนะคะ นี่ก็คือ Knight of Wands จะมาแบบว่าเรื่อยเปื่อยเฉยๆนิ่งๆนะคะ หรือว่าแบบคนที่ดูไม่กระตือรือร้นนะ หรือว่าคนที่แบบว่า ไม่ได้มีทำให้คุณมีความรู้สึก ถึงความรักความเสน่หาอะไรเงี้ยคุณจะไม่เลือกแต่คนที่คุณเลือกก็คือ อัศวินถือไม้ซึ่งอัศวินถือไม้เนี่ยนะคะก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ นอกจากมีเสน่ห์แล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นนะในเรื่องของการที่จะประสบความสำเร็จเรียกว่าเป็นคน ที่มีไฟแรงอะไรแบบนั้นนะคะแล้วแน่นอนเวลาคุณอยู่กับเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเสน่หาต่อกันนะคะอาจจะมีความ ทั้งรัก อาจจะมีเรื่องของความลุ่มหลงเข้ามาแต่ก็เป็นอะไร ที่ดูสดใส นะคะนี่ก็คือ สิ่งที่คุณต้องการแล้วก็คาดหวัง Six of Pentacles ตรงจุดนี้แหละเป็นจุดที่คุณจะตัดสินใจเมื่อมีคนเข้ามานะคะคุณจะเลือกใคร คุณคิดว่า คนที่คุณจะเลือกเนี่ยนะคะก็จะต้องเป็นคนที่แบบ เหมือน มีการให้และการได้รับที่เท่าเทียมกันนะคะนั่นก็หมายถึงว่าโอเคต่างคนต่างก็อยากที่จะต่อสู้ พยายามเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรแบบนั้นนะคะไม่ใช่ว่าปล่อยให้คนใดคนหนึ่ง ทุ่มเทแต่เพียงฝ่ายเดียวปล่อยให้อีกคนหนึ่งต้องมานั่งเสียใจน้อยอกน้อยใจอะไรแบบนี้นะคะเพราะสองคนเนี่ย นะคะจะเป็นการ รัก ที่เท่าเทียมกัน นะคะแล้วก็แบบเหมือนจะเป็นการที่จะเอื้ออาทรซึ่งกันและกันให้อภัยกัน อะไรแบบนี้นะที่จะเตรียมตัว ที่จะก้าวเข้าสู่ การที่จะเป็นคนรักกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการที่ธาตุน้ำเนี่ยนะคะได้เตรียมตัวเองแล้วล่ะนะคะเตรียมตัวเองแล้วในเรื่องที่จะก้าวเข้าไปสู่ความรักนะคะก้าวไปสู่การที่จะ พบเจอใครสักคนหนึ่งที่ใช่นะแต่ก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบก็กำลังเลือกอยู่ก็ได้เพราะว่าคนที่ เข้ามาเนี่ยก็มีหลายคนที่ จะเข้ามาให้คุณเลือกแล้วจะมีหนึ่งคนที่จะเอาชนะใจคุณได้นะคะจนกว่าคุณจะได้เจอคนนั้น คนที่ใช่จริงๆเอาไว้มาดูกันใน EP ถัดไปนะคะว่าคุณจะได้เจอ คนนั้นแล้วหรือยังนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการกดติดตามในวันนี้นะคะแล้วก็คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองเข้ามาได้นะคะหรือว่าจะสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะหรือว่ารับดูดวงส่วนตัวนะแล้วก็คอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ดึงดูดใครคนนั้นคนที่ใช่ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักได้อย่างง่ายดายนั่นเอง Law of Attraction เอาล่ะ สำหรับในวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีและไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ